สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ย Phetyont ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท Phetyont ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมีรถตู้เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถตู้ใช้งานอยู่นะคะ ตอนนี้มีรถตู้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สองพันสิบห้า เข้ามาใหม่นะคะ เต็มสต็อกเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ คันนะคะ ต้อนรับโปรเทศกาลสงกรานต์นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถตู้ใช้อยู่นะตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นขับฟรีไปเลยนะคะ หกสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ เรานะคะเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ในส่วนของรถตู้นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ในส่วนของรถตู้ของเรานะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ย Phetyont นะคะนะในส่วนของลูกค้าที่ต้องการหารถรับส่งนักเรียนนะคะ หรือว่าในส่วนของหารถใช้นะคะ ในส่วนบุคคลหรือว่าหารถวิ่งงานอยู่นะตอนนี้นะคะ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ เรามีรถตู้ตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ประมาณ ยี่สิบ คันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอัดแน่นเต็มสต็อกแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้อยู่นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิต สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ทุกคันนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะ รถสามแถวสี่แถวมีหมดเลยนะคะ เป็นเบาะสามแถวสี่แถวมีหมดเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถตู้สภาพพร้อมใช้งาน รถสวยไม่ช้ำเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานราชการนะคะรถไม่หลักหมื่นนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถตู้ใช้อยู่นะคะ ตอนนี้ราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่นะคะ หกแสนสามหมื่น บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์นี้นะคะ ขับฟรีไปเลยนะคะ หกสิบ วันนะคะ ต้อนรับสงกรานต์ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆด่วนๆแบบนี้นะคะ ราคานะคะบอกได้เลยว่าลูกค้าที่สนใจจริงๆนะคะ ติดต่อสอบถามขอคุยราคากันได้เลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดราคารถตู้นะคะ สภาพสวยเดิมๆไม่ช้ำแต่ละคันนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยสดมากๆนะคะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ เลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะสำหรับใครที่ชมคลิปของปุ้ยนะคะ ใครที่ชมคลิปของปุ้ยตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าขับฟรีไปเลยค่ะ หกสิบ วัน ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันกันเลยนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก ทั้งโทรศัพท์เข้ามา แอดไลน์เข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขการออกรถนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้ตอบแชทไม่ทันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดลูกค้าซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหานะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดรับรถที่กรุงเทพได้เลย หรือว่าลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมากรุงเทพนะคะ ก็สามารถนะคะ ส่งรถนะคะที่ต่างจังหวัดได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งคิด คิดค่าส่งตามระยะทางนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่ารถสวยสภาพแบบพร้อมใช้งานมากๆ ท่านใดที่นะคะอยากเลือกนะคะ ตอนนี้เป็นสต็อกรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีกันก็ว่าได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้เปิดนะคะ บอกได้เลยว่าเปิดพร้อมจองทุกคันนะคะ ลูกค้านะคะ เปิดพร้อมจองทุกคันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถตู้นะคะ พร้อมใช้งานตอนนี้มี standby แล้วมากกว่า ยี่สิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ รถสวยทุกคันนะคะ รถสวยทุกคัน นะคะ สภาพบอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานมากๆนะคะ รายละเอียดพร้อมใช้งาน รถไม่ช้ำนะคะ รถสวยทุกคันนะคะ ไม่น้อยนะคะ ท่านใดที่มาเลือก ก่อนนะคะ เลือกไปก่อนได้ก่อนเลยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน โลนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพแบบสวยสดจริงๆนะคะสำหรับรถตู้ที่เราคัดมา ให้นะคะ ลูกค้าได้รถคุณภาพแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยสภาพเดิมๆนะคะ เครดิตลูกค้ามีเครดิตนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายละเอียดรถสวยพร้อมใช้งานทุกคัน นะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านในกันนิดนึงค่ะ นะคะสำหรับภายในนะคะ เป็นหลังคาเดิมๆ รถสภาพสวยเดิมๆนะคะ หลังคาเดิมแอร์เดิมนะคะ เบาะหลังสามแถวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการ request จะเป็นสี่แถวนะคะ ขอให้แจ้งรายละเอียดมาได้เลยนะคะ รถสวยทุกคันสภาพพร้อมใช้งานทุกคันนะคะ ในส่วนของรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าสต็อกแน่นมากนะคะ สต็อกแน่นมากนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ รีบนะละรีบเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถไมล์น้อยสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ ไปแต่ง วี ไอ พี เพิ่มได้เลยนะคะ ของเราคัดรถสวยเดิมๆมาให้แล้วนะคะ ราคาสุดพิเศษนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทนะคะ หกแสนสามหมื่น บาทนะคะ จัดโปรค่ะกับฟรีไปเลยค่ะ หกสิบ วัน นะคะ ในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้อีกนานหนึ่งปีนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนานหนึ่งปีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะจัดโปรต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตสต็อกรถตู้ของเรานะคะ เพื่ออัปเดตสต็อกรถตู้ของเรานะคะ มีเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ รถสวยทุกคันนะคะ จัดให้ทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะสำหรับนะคะ ของที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เราจัดให้ทุกคันดันทุกเคสดันทุกอาชีพ ออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งไว้เลยเลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ สภาพโดนใจทุกคันนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยไม่ช้ำนะคะ ตอนนี้รับไปเลยค่ะ ขับฟรี หกสิบ วัน นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ บอกไปได้เลยว่าสต็อกพร้อมมากๆนะคะ สต็อกพร้อมมากๆนะคะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าเราเดินนะคะ ในส่วนของอาณาจักรรถตู้ได้เป็นกิโลเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้รถเข้ามาใหม่ เพียบเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอฝากโปรโมชั่นขับฟรี หกสิบ วันไว้ได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้ รถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรา มีเข้ามาแล้วต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ หารถใช้ก่อนสงกรานต์นะคะ รีบติดต่อสอบถามปุ้ยเพชรยนต์ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ